ไม่เคยพ่อกูไม่รู้เรื่องเทคโนโลยี
แต่แล้ว กูจะอธิบายยังไง
นะเว้ยมึงต้องสนิทกับพ่อกู
เชี่ย มึง
ชอบไปเราจะรู้กันจริง
อ๋อ you fit อ่ะ very good yeah กูไม่ขายแล้วอีเบ
สวัสดีค่ะพบกับ channel Kamsing Family ค่ะทุกคนเมื่อกี้นะคะ ทุกคนก็ได้เห็นไปแล้วใช่ไหมว่าซิมเนี่ยเขามาบ้านเบสนะคะ คือวันนี้เราร่วมงานกับซิมนะคะ แล้ววันนี้นะคะเบสว่านะคะเบสเนี่ยจะให้ซิมนะคะ ลองใช้ชีวิตกับพ่อบาสเนี่ย1วัน ดูซิว่าซิมกับพ่อเนี่ยจะตีกันไหมจะคุยกันรู้เรื่องไหมและที่สำคัญนะคะ วันนี้เนี่ยไหนๆซิมก็มาแล้วจะเลี้ยงอาหารซิมด้วยเนี่ยนานๆทีเห็นป่ะรอบที่แล้วซิมเลี้ยงเบสรอบนี้เบสเลี้ยงซิมนะคะ ทุกคน ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทุกคนซิมเนี่ยได้ส่งคำชวนมาให้เบสนะคะ ในโทรศัพท์นะคะ ก็คือชวนให้เล่น Mention นะคะ คือชวนเพื่อนในแอป Line Man เนี่ยเบสก็เลยบอกว่าได้นะคะ โดยเบสนะคะจะลองชวนเพื่อนส่งข้อความผ่านแอป Line Man นะคะ ชวนเพื่อนคนนู้นคนนี้นะคะ ให้มาเล่น Mention เดียวกันกับเบส ซึ่งวันนี้นะคะเบสเนี่ยก็เลยจะท้าซิมนะคะ ให้ซิมมาแข่งกับเบสด้วย และเบสนะคะก็จะเลี้ยงข้าวซิมใช่ไหมคะ เดี๋ยวเบสนะคะจะสั่งอาหารจาก Line Man นะคะ แล้วสั่งยังไงให้คุ้มที่สุดนะทุกคน นี่เลยค่ะ ชวนเพื่อนมาใช้แอป Line Man นะคะ ยิ่งชวนเยอะยิ่งได้ส่วนลดเยอะค่ะ แถมยังได้สิทธิ์รับรางวัลใหญ่ทุกสัปดาห์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมอไซค์หรือว่าสร้อยคอทองคำอีกต่างหากนะคะทุกคน แต่มีข้อแม้ค่ะทุกคน คือเบสจะชวนเพื่อนของเบสเองใช่ไหม แต่ซิมค่ะเบสจะให้ซิมนะคะ ไปชวนพ่อค่ะ โดยเบสนะคะจะท้าให้ซิมนะคะ ไปชวนพ่อบาสให้โหลดแอป Line Man ให้ได้ค่ะ แล้วก็ให้ซิมนะคะ อธิบาย Mention ให้พ่อบาสฟัง คือซิมอาจจะต้องอธิบายนะคะว่าทำแล้วได้อะไร มีสิทธิ์ได้รับของอะไรบ้างนะคะ แล้วมาดูกันว่าซิมกับพ่อเนี่ยจะคุยกันรู้เรื่องไหม ทุกคนเบสก็อยากรู้เหมือนกัน ใครก็เป็นฮีโร่ได้ every man hero ใครก็เป็นฮีโร่คนธรรมดาได้ค่ะ ส่งต่อพลังคุ้มไม่รู้จบค่ะ นอกจากจะได้ค่าส่วนลดอาหารแล้วนะคะ ยังมีสิทธิ์รับรางวัลใหญ่ค่ะ กับ Line Man X Yamaha นะคะฮีโร่ชวนเพื่อนใช้ได้3ต่อ 3 ต่อยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ต่อที่ 1 นะคะทุกคนชวนเพื่อนให้โหลดแอป Line Man ค่ะ เมื่อเพื่อนสั่งอาหารครั้งแรกสำเร็จนะคะ เราจะได้ส่วนลด 100 บาทค่ะ เพื่อนผู้ใช้ใหม่ที่เราส่งให้ก็จะได้ส่วนลด 100 บาทเช่นกันค่ะทุกคน ต่อที่ 2 นะคะทุกคนเขาบอกว่าชวนเพื่อนครบ 5 คนนะคะ จะได้ส่วนลดเพิ่มอีก 100 บาททันทีค่ะ ต่อที่ 3 นะคะทุกคน ใครชวนเพื่อนได้เยอะ ยิ่งเยอะ ยิ่งมีโอกาสได้รางวัลใหญ่ อย่างมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าฟีโน่125 หรือสร้อยคอทองคำหรือส่วนลดอาหารไปเลยค่ะ โดยจะมีการแจกรางวัลทุกสัปดาห์ 9 สัปดาห์เลยนะคะ รวมมูลค่ารางวัลแล้วเนี่ย 900,000 บาทค่ะทุกคน ซึ่งสามารถดูคะแนนของผู้โชคดีแต่ละสัปดาห์ผ่าน leaderboard ได้เลยนะคะทุกคน นี่เลยค่ะเดี๋ยวเบสนะคะ จะลองชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้มาร่วมสนุกกับเบสนะคะ แต่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเบสนะคะ จะไปแข่งกับซิมก่อนนะคะ โดยให้พ่อบาสเนี่ยโหลดแอป Line Man ให้ได้ แล้วก็ให้ซิมอธิบายแบบนี้ให้พ่อบาสฟังดูซิพ่อจะเข้าใจไหมนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเบสสั่งอาหารก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเบสอาจจะเลี้ยงข้าวซิมนะคะ วันนี้เราก็เข้าแอป Line Man สั่งอาหารเลยจ้า อีซิมออกช่องให้หน่อยดิก็ไหนๆมึงก็มาบ้าน
เอามึงไม่บอกมึงบอกจะไม่ถ่าย
ไม่กูเปลี่ยนใจแล้ว
กูจะกลับบ้านแล้ว
ไม่กูเปลี่ยนใจแล้วกูจะถ่ายคลิป
ไอ้เหี้ยกูไม่ถ่ายกูจะไม่ถ่าย
กูจะถ่ายคลิปกูจะถ่ายคลิปมึงช่วยกูหน่อยดิ ไม่งั้นกูไม่ให้กระเป๋านะ
มึงอย่าไปบอกช่องไอ้เหี้ยไอ้เบส
ไม่
กูไม่อยากถ่ายกับมึงมึงชอบแบบไม่ แค่เลี้ยงข้าวต้องมาถ่ายโชว์
ก็ออกคลิปให้หน่อยจะเป็นอะไรไปอ่ะโอ๊ยกูบอกให้มึงต้องหลายคลิปกูยังไม่บ่นสักคำ
ปวดหัวเอาว่าไงคลิปอะไรครับ
เดี๋ยวกูจะเลี้ยงข้าวมึงใช่ปะเมื่อกี้มึงอ่ะชวนกูเล่น LINE MAN แต่ว่ามึงไม่ต้องชวนเพื่อนแหละมึงไปชวนพ่อกูให้โหลดแอป
ว่า
LINE MAN ให้ได้มึงถึงได้กลับบ้านเขามีอะไรให้เล่นกิจกรรมอะไรให้เล่นมีของรางวัลอะไรมึงต้องไปอธิบายพ่อกูฟังแล้วถ้าพ่อกูเข้าใจทุกอย่างมึงกลับบ้านได้
พ่อมึงเคยสั่ง LINE MAN ปะเถอะ
ไม่เคยพ่อกูไม่รู้เรื่องเทคโนโลยี
แต่แล้ว กูจะอธิบายยังไงคลิปเหี้ยอะไร
นะเว้ยมึงต้องสนิทกับพ่อกู
มึงอยู่ดีๆมึงก็บอกให้กูไปคุยกับพ่อมึง
ใช่
ให้โหลดแอป LINE MAN
ใช่
สปอนเซอร์ช่วยสัตว์
น่าช่วยได้ปะล่ะ
ได้ครับก็
อ่ะไม่งั้นกูไม่ช่วยมึงนะ
พ่อกูก็ชอบ LINE MAN ไง
อะไรนะจ้างซิมแถมเบสจ้างเบสแถมซิมจ้างซิมแถมเบสจ้างเบสแถมซิม
วันยังตอนนี้ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหม
ใช้ได้ใช้ได้ตลอด
แปลว่ามึงตอนนี้มึงแบบไปอีกระดับแล้วไงไม่รู้ว่าแบบย
เอ้ยไม่ได้กูได้ตลอดั
งได้อยู่ใช่ไหมแบบนั้น
ได้ตลอด
รู้ป่ะวิธีง่ายๆเลยนะทุกคนก็คือเราสามารถดาวน์โหลดในแอปพลิเคชัน Line Man นะครับทุกคนโดยการที่ว่าเราไปหาพ่อคุณนะครับทุกคนพ่อสมมติครับสิเอาโทรศัพท์พ่อเขาขอยืมโทรศัพท์หน่อยกดเข้ามาใน App Store iOS หรือ Android นะครับทุกคนแล้วเราสามารถโหลดได้เลยนะครับทุกคนโหลดฟรี
ไม่ได้มึงต้องอธิบายด้วยว่าเขามีรางวัลอะไรบ้าง
ถ้า Line Man ไม่แจกน่าจะโดนช้อนแกงอยู่นะ น่าจะแบบเพื่อนๆเขาก็น่าจะโหดอยู่นะ
เขาแจกจริง เฮ้ยอีซิมกูอยากใส่ชุดแบบมึงอะชุดที่มึงบอกว่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe
คือสรุปมึงจะให้กูชวนพ่อหรือสรุปมึงจะใส่ชุดเขียว
ชวนพ่อด้วยแล้วพากูใส่ชุดเขียวด้วยมึงกูอยากทำอะทำให้เร็วๆทำ
มึง ได้นั้นเดี๋ยวกูจะลองให้พ่อมึงใส่ชุดเขียวมาไหมกูกล้าเอาดิกูกล้าเอาดิแล้วกูได้อะไรวะถามจริงกูได้อะไร
อยากได้นะเดี๋ยวกูไปออกช่องมึงเดี๋ยวกูไปออกช่องมึงเดี๋ยวกูยอมพูดความลับกูในช่องมึงมึงอยากรู้เรื่องอะไรกูบอกหมดเลย
มึง ขอแบบที่ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อน
ไม่เคยบอกที่ไหน
เด็กคอนเทนต์คอนเทนต์ พ่อมึงอยู่ไหนวะ
ซิมมึงใส่เป็นเพื่อนพ่อกูด้วยดิมึงใส่เป็นเพื่อนพ่อกูด้วยดิ
อะไร เนี่ยมีสองชุด คุณพ่อใส่ได้ไหมครับ
ใส่ได้
ใส่เลย
เอาทำไมวันนี้คุณพ่อ
ลูกสั่งได้หมดเลย
ต้องยัด
ไอซิมใส่พ่อดูไอซิมใส่เป็นตัวอย่างดิ
พ่อคือใส่ขาทั้งสองด้านนะครับแล้วก็ใส่ไปในรูนี้ พอใส่เข้าไปเราต้องรู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะชิดไข่แล้วใช่คุณพ่อชิดไข่ยังครับ
เฮ้ยพ่อใส่ไม่ได้อะ
พ่อใส่ไม่ได้หรอครับเพราะอะไรครับ
ไข่พ่อใหญ่ไหมไข่พ่อใหญ่ไหม
โอ้
โอ้
ย
ไปไหนอ๋อ
แล้วเบสใจกูใส่ทำไมวะกูอยากถามมึงมากเลย
ลูกสั่ง
เพื่ออะไรวะเนี่ย พ่อแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะ
ไอ้คิ ม
ครับผม
สมัยได้เดินทองไม่มีกล้าอย่างนี้นะตอนนี้ไม่เป็นไร
แต่น่าจะติดตรงไข่นิดหน่อย
วันเวลามันล่วงเลยตอนนี้จ้างลูกแถมพ่อได้นะครับ
ทุกคนน่ารักอ่ะ
โอ้ย
ชอบ ไปมาตรงนู้นกันอีก
เฮ้ย
เล่ช่วยด้วย โอเคกูเริ่มงงแล้วว่านี่ช่องใครกันแน่เนาะคุณพ่อเนาะ
มาพ่อถือโทรศัพท์ไว้สิมันมีอะไรจะบอกมันมีอะไรจะบอกถือโทรศัพท์ไว้
อ้าวอ้าวอ้าว
ได้ผมพ่อรู้ป่ะไอ้โทรศัพท์เนี่ยอยากกินข้าวฟรีไหมกินข้าวฟรีไหม
ฮะ
กินข้าวฟรีอ่ะ
อ้าวทำไงทำไง
เราดาวน์โหลดแอป
โอ้ไม่เอา
เดี๋ยวผมทำให้ไง
มันวุ่นวายแอปอะไรไม่ต้องไม่ได้โซเชียล
จะได้กินข้าวฟรีล่ะแค่โหลด
ซื้อมีปัญญาซื้อกินนี่แม่ยายก็ทำให้กินทุกวันอยู่แล้ว
แล้วถ้าวันหนึ่งภรรยาไม่ทำข้าวให้อ่ะพี่
ก็ไปกินข้างนอกไงสบาย
ก็แล้วโควิดแล้วข้างนอกออกไปไม่ได้อ่ะ
ร้าน ตำรวจจับเหรอมา มันออกไปได้หมดเลยแล้วพี่ตายใส่มอสแมสเข้าไปเนี่ย
ผมว่าคำถามผมไม่ใช่อันนั้นนะแต่ว่านั้นไอ้ก็ ถ้าข้างนอกร้านปิดอะถ้าแถวบ้านร้านปิดอะแถวบ้านร้านปิดอะ
คุยกันรู้เรื่อง เขาคุยกันไม่รู้เรื่องค่ะ
ก็ไปเปิดที่ร้านอื่นนี่มันไม่มีร้านเดียวนี่
ก็ถ้าโควิดแล้วปิดทุกร้านอะโควิดอะแบบไวรัสโควิดทุกร้านปิด
ไม่ปิดทุกร้านพ่ออยู่มาก่อนแล้ว
ไอ้ซิมมึงพูดให้รู้เรื่องดิพ่อกูฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยมันก็เลยไม่ได้โหลดสักที
เออใช่
ก็คุณพ่อครับอยากจะบอกว่าคือถ้าคุณ
เถิบมานี่
ฮะ
พ่อโหลดแอปเนี่ยคุณพ่อก็ไม่ต้องง้อเมียทำข้าวก็ได้แล้วก็ไม่ต้องเดินทางต้องง้อเหรออ๋อต้อง
ง้อดิง้อดิต้องง้ออยู่คนเราอยู่ต้องง้อเมียเออ
จริงๆผู้หญิงต้องง้อนะคุณพ่อง้อโคตรยากเลย
ใช่ ง้อแล้วบางวันมันใช้เราไปซื้อให้ด้วย
จริงใช่แล้วง้อแล้วก็แบบสุดท้ายเราก็ทำผิดใช่ไหม
เออ อันนี้รำคาญมาก อยากกินข้าวด้วยกะพี่บ้าสไปซื้อหน่อย
โอ้โหเหนื่อยใจเลย
คุยอะไรกันวะ
มีวิธีไหมมีวิธีไหม
โอ้ผมว่ามีวิธีนะไม่ต้องออกไปก็ได้ก็โหลด
ทำไง
LINE MAN อะคุณพ่อเข้าไปในแอป
โดดอะไรนะ
LINE MAN
LINE MAN จะโดดทำไม LINE MAN ก็อยู่สนามฟุตบอล
Signals where the flag is held with a single hand.
ไม่ใช่ LINE MAN แบบนั้นเป็น LINE MAN แอปพลิเคชัน สั่งข้าวออนไลน์คน
LINE MAN เคยเห็นแต่ในสนามฟุตบอล
ถนนเต็มเลยอะที่มันใส่กระเป๋าอะที่เขียวว่าคุณพ่อ LINE MAN อะ
ก็ LINE MAN ก็รู้ว่าไอ้ที่ว่า LINE MAN เนี่ย
จริงมึงไม่ ได้กลับบ้านแน่มึงไม่ได้กลับบ้านแน่มึงไม่ได้กลับบ้าน
LINE MAN นี่นะอยู่สนามฟุตบอลปึ๊บ นี่ยกธงปึ๊บล้ำหน้าอย่างเงี้ย
ตอนนี้โควิดเขาไม่มีแล้วเนี่ย
กูชอบคลิปโลมาก เลย
LINE MAN เขาไม่อยู่แล้วตอนนี้โควิดเนี่ยเขาแบบต้องสั่งแอปเท่านั้น
ก็สั่งแอปก็บอกสั่งแอปไปสั่ง LINE MAN เนี่ย
กูขำกูขอขำได้ไหมแป๊บนึงขอขำ
มี App Store ไหมอันนี้ iPhone ก็ iOS
App Store you know App Store you know
App Store ห้าง
I 40 40 45
อ่ะพี่ no you put oh you
I 40 45 5
are you 45
yeah 40 40 45 ปับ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 
oh you fit อ่ะ yeah very good yeah กูไม่ขายแล้วอีเบ
เฮ้ย
โอเคโอเค father you อยากได้ของต้องไปห้างซื้อของใช่ไหม you อยากได้แอปต้องไปห้างในนี้
yes มันโทรศัพท์รับเข้ารับออก
ไม่ ห้างมันอยู่ในนี้แล้ว
ห้างอะไรจะอยู่ในนี้มันโลโคเข้าโทรออก
ห้างมันอยู่ในนี้ก็มันเขียนว่า
กูขำ
App Store คุณพ่อ เนี่ยดู GPS
LINE MAN
ใช่
สั่งอาหาร
ใช่
เฮ้ย แล้วสั่งยังไงล่ะ
นี่กดโหลดก่อนกดโหลดก่อน
แล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วพ่อแค่นี้แหละ
เออ
ไม่ต้องออกแล้วไม่ต้องง้อเมียไม่ต้องออกไปข้างนอก
ไม่ต้องให้เมียใช้ไปซื้อใช่ไหม
ไม่ต้องแอบตำรวจ ใช่ใช่
เวลาเมียใช้เฮ้ยนี่เลยไปสั่ง LINE MAN อ้อยรู้เปล่าอ้อย LINE MAN อ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
ตกใจ
เรียกขวัญและกำลังใจ
เรียกขวัญด้วยทุกคนครับคุณพ่อทุกคนผมทำได้
เนี่ย
ไหน
LINE MAN อยู่ไหนวะ
นี่ LINE MAN
หลังไปเตรียมมาก่อนนะ เล่นอะไรอะเตรียมมาก่อน
อุ้ยเขาทำใจนานอยู่นะคุณแม่
เนี่ย วันหลังอยากกินอะไรนะไม่ต้องไปใช้พี่บาสนู่นพี่บาสนู่นพี่บาสนู่นไปทั้งวันวันหนึ่ง5 รอบไปทั้งวันวันหนึ่ง5 รอบ
โอ้เยอะไป
ไม่ต้องใช้นะ
ใช่
นี่อยากกินอะไร LINE MAN เลย
ใช้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นี่ LINE MAN
ใช้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทีหลังอย่ามาขอตังค์นะ
อ้าวอยากกินอะไรบอก แล้วอย่าเล่นเนี่ยแม่ยึดตังค์พ่ออยู่บอกแล้วอย่าเล่นอย่างเงี้ย
โอเคค่ะ ตอนนี้อาหารมาส่งแล้วค่ะเดี๋ยวไปเลี้ยงข้าวอีซิมซิมมันเหนื่อย <laughs> ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ สั่ง LINE MAN มาเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเลี้ยงข้าวซิม แล้วก็เดี๋ยวก็แค่นี้แหละ เพราะว่าซิมเหนื่อยนะคะ คือซิมอ่ะเขามาทำงานที่บ้านเบสและเบสก็ใช้นางออกคลิปอีก
อันนี้เอา
แล้วเบสใจกูใส่ทำไมวะกูอยากถามมึงมากเลยเพื่ออะไรวะเนี่ย
นางน่ารัก เดี๋ยวเราจัดรอนางเลย นี่ทุกคน โอเคค่ะ เบสก็สั่งอาหารมาเลี้ยงซิมแล้วนะคะ ซึ่งอาหารรอบนี้นะคะที่เบสสั่งนะคะ ก็สั่งผ่านแอป LINE MAN นะคะ และเบสก็ใช้ส่วนลดไปแล้วด้วย 100 บาทค่ะทุกคน ซิม
สั่งเยอะอยู่นะเนี่ย
ไม่กูเลี้ยงมึง
ยังมึง
ใช่
ยังกูทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ กูอยากเลี้ยงมึง
เฮ้ยทำไมมึงใจดีขึ้นวะ
ก็มึงน่ารักอะซิม
ฮะ พอมีความรักแล้วก็แบบ
แน่นอนมันก็ดีไปหมด
เป็นคนใจกว้างขึ้น
ล้ำหน้า LINE MAN ไง
อ๋อ
พ่อกินปะพ่ออยากกินอะไรกิน
ไอ้คุณพ่อนั่งกินครับ
มา มาเถอะ
เฮ้ย
เอ้ยไอซิมอุ้ย เนี่ยเราก็ไม่ได้กินอ่ะ
หนักมากหนักหนักมากเอาจริงๆเอาไม่เอา
อานั้นจะกินอานั้น
แล้วข้าวมีคนเอายัง
เอาไปเลยถ้าพ่อกินเอาไปเลย
มา เฮ้ยอร่อยเว้ย LINE MAN ทำอร่อยเว้ย โอ้โห
ทำไมเบสไม่ได้กินนะ แล้วเราก็ไม่มีตะเกียบให้เบสด้วยนะ เหมือนทุกคนแกล้งเบสอะตอนนี้อีซิมอีซิมขอกิน อ๋อ ก็แค่เนี้ยป้อนคุณไม่ยาก
อยู่เลย
ใช้อารมณ์เหรอมันใช้อารมณ์เหรอ
เออเราเล่นกูเราเล่นขำมุกมุกมุกเล่นมุก เฮ้ยอร่อยว่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ไปติดตามช่อง คิวเท Oppa ติดตาม IG นางด้วยนางน่ารักมาก ขอบคุณนะซิมที่ถ่ายคลิปให้กูวันนี้
วันนี้กูทำอะไรบ้างวะ
เยอะ
คือคลิปนี้คือเหมือนกูชวนพ่อมึงแล้วก็กินข้าว แล้วกูก็กินโดนัทอยู่มึงก็ป้อนกูคือให้กู
อร่อยไหมมันเข้ากันได้ไหม
ผสมผสานดีมากเลย ได้ อร่อยดี ใจเย็นก่อนลูก